สวัสดีครับผมอยู่ผม OREVER นี่กันเออเออเออ สวัสดีครับผมอยู่ผม OREVER กันอีกเช่นเคยเนาะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเกม Line Rangers เนาะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันนี้เราอยู่กับเพื่อนกันอีกสองคนเนาะอยู่กับใครบ้างครับ
สวัสดีครับผมก้องครับ
เฮ้ย
โคบี้ผม
โคบี้มาอันนี้เขาเรียกว่าเอาเพื่อนมาเรียกดวงเนาะอันนี้ผมเข้าเกมเป็นบาวนะ
จะเรียกได้ว่า จะโดนดูดหรือเปล่า
ไอจะโดนดูดหรือดูดเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดูดทั้งคู่ผมไม่สุ่มด้วย
เวอร์
<chuckles> เฮ้ย
เอ้ยเก็บหมดร้อยหกสิบเลยเหรอเปิดหมดปะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยผมเปิดหมด
เฮ้ย พี่ทองแล้วทองแล้วมันต้องทองอยู่แล้วล่ะ
หมดเลย ไม่เก็บโคโลโบเลยเหรอ
เดี๋ยวผมว่าออกเลยเนี่ย
อุ้ย
อ่ะลูกแรกเนี่ย
ได้อยู่แต่นี้เป็นหมูป่าอยากได้จระเข้เป็นหมูป่า
เชื่อผมดิ ไม่ ไม่เกินห้าสิบอะออกผมบอกเลย
ตัวตัวที่ห้าพี่เชื่อผมดิตัวที่ห้า
เฮ้ยแตงโม
แล้วสุ่มรอบเดียวไม่ได้เหรอสุ่มหลายๆรอบแบบทีเดียว
เอ้ย
ไม่ได้อันนี้มันเป็นตัวต้องทีละใบทีละห้าดิ
ตายหมดไปผมนั่งกดเงี้ยผมเปื่อยเลยนะ
เนี่ยไงรัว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 
อุ้ยไหลเชี่ยวอ่ะ
ไหลเป็นหน้ามาบอกเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจุกนะเนี่ย
พักก่อน
ลอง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 แบบไม่ skip ไหมลองแบบไม่ skip ไหม
มาอันนี้เกียร์
เอ้ยแปดครั้ง เลิกแปดครั้งฉลองแปดดาว
ฉลองแปดดาวต้องมาละมุยเราจะไม่ skip นะครับเราจะปล่อยเมาส์โอเค
อุ้ยห้าดาวอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตกมาสี่ดาวเลยนะ
โอ้โห
มันตกลบมาสี่ดาวเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ก็ก็ก็ยังดีที่ไม่ห้าดาวหลอยเชี่ยวอ่ะ
<laughs>
ถ้าได้รองเท้ามาอันหนึ่งก็ยังใช้ได้อยู่มั้งมั้ง
มาเราจะทำตามที่กล้องบอกนะครับไม่สคริปต์
<laughs> กูเริ่มเบื่อหน้า
<laughs>
อืม
ไอ้นี่โผล่มาสามสี่รอบแล้วนะ
เราดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าหมูหมูป่า
มันเป็นร่างอีกร่างหนึ่งของดาวอะพี่
แต่หน้าตาก็เหมือนกันนะให้ดูอีกที
ใช่
ไอ้
สีเหมือนกันเลยอาจจะเป็นอีกร่างหนึ่งก็ได้
ที่เผลอ
โอ
ห่านเผล้อ
ยก็บาวเหมือนกันแต่ว่า <laughs> พเนจรอะสลับตู้ไหมสลับตู้ไหมเปลี่ยนเป็นตู้ไอ้ตู้ไม่เพิ่มเรท
เฮ้ย เฮ้ยมาสักสองรอบ สูตรยกเลิกสามครั้ง
ผมว่าห้ารอบ ห้าห้ารอบกำลังดีแล้วพี่
อันนี้เข้าเก็บเป็นบาวใช่ปะเออบาวบาวไฮเปอร์บาวเค
เฮ้ยเบื่อหน้ามันจริงๆแล้วนะเนี่ยไม่รู้มันมาเยอะเกินไปว่าตัวเนี้ย
เขาเรียกว่า อันนี้จะเป็นลูกรักผมหรือเปล่า
ต้องพีร้อยแม็กแล้วมั้ง
<laughs> ที่เผลอ
น่าเผลอเผลอมาเป็นกระบองเลย
กระบองเพชรเลย
ไป กลับไปตู้บนดีกว่า
เผลอมาเป็นกระบองเลย
<laughs> ยกเลิกอีกครั้งดี
แอบหนักอยู่นะเนี่ย
สาม แล้วผมรัว อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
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 ได้จริงด้วย
จอมขมังเวท
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
เชี่
อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะร้อยตั๋วเลยนะ
ย เอ้ยแต่ร้อยตรวจแต่ก็ได้ไง
แต่ได้นะแต่ได้นะแต่ได้นะ
ร้อยตรวจแต่แต่แบบได้ไงโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเพราะบัฟเพื่อนหรือดวงผมก็ไม่รู้นะอันนี้
เกียร์เกียร์ต่อเลยไหมเกียร์ต่อไหมอ่ะ
เฮ้ย อย่าท่าผมบอกเลย
ไป
สองครั้งปฏิหารย์
ทำไมฮงไคกูไม่เป็นงี้บ้างวะไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยฮงไคผมออกไอ้ตัวไอ้เด็กผู้หญิงใส่แว่นอะสี่ดาวอะ
ดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าไอ้เพล่าปะ
เออสี่ตัวพี่สี่ตัวแล้วอะ
เออหกดาว
ไอ้กูอยากร้องไห้
หกดาวอีกแล้ว
โอ้ย
หกดาวหกใจ
โอ้
ดู
ขบวนการหกดาว โอ้โห
โอ้ยกระทาสลีมันก็พอได้อยู่
เฮ้ย
อะไรออกจากหกดาวจริงๆเนี่ย
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
หกดาวหมดเลยดิอ๋อ
ไปแล้วสุดท้าย
ผมว่า
รอบสุดท้ายจะออกออกไปเอารอบสุดท้ายหลุดเลทป่ะพี่
ขอมนขอมนขอมนตรงตึงไอคอน
เฮ้ยอะไรอะ มีวันอะไรบ้างอะเจฮิมิโกะอะ
เจฮิมิโกะว่ะ
เจฮิมิโกะ เราชอบคาฟค่ามากกว่า แต่ฮิมิโกะก็ขาวเหมือนกัน
ที่เผลอ
มันจะออกลูกลูกที่สี่พี่ลูกที่สี่
อุ้ยไม่ใช่ว่ะ
ลูกที่สี่ใช่ไหม
สี่เหรอ
แต่ลูกที่สี่มาเลย
อันนี้ป่ะสี่อ้าวไม่ใช่
อันนี้สองอันนี้สอง
นี่ไม่ใช่ อันนี้สามต่อไปสาม
เอ้ย
เออโผล่มาสี่ปุ๊บไปห้าต่อ มาเล่นตัวไง <laughs>
<laughs>
เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายยังมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่
พี่ไอ้เนี่ยผัดผัดอีกปุ๊บโผล่มา
อ่า <laughs>
<laughs>
หมด
ติดลมติดลมติดลมแป๊บนึง
เฮ้ยแต่ได้บาวอย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้บาวแล้วอย่างน้อยก็ได้บาวแล้ว
เออจริงอย่างน้อยก็ได้บาวติดลมติดลมเดี๋ยวขอตรงนี้ต่อ
ไปเปิดกบอีก
เออ
ไปเก้าดาวไหลเชี่ยว โบ๊ะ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 โคตรเกลือ
ตัวเดียว
โคตรเกลือ
<laughs> แปดดาวตัวเดียว
เกลือจัด
<laughs> สงสัย
It's okay It's okay
ผลประกอบการสิ
ถือว่าคุ้มค่านะ
โอ้โห คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม
ถึงจะเจ็บ ถึงจะเจ็บหน่อยแต่ก็คุ้มค่า
ใช่
คุ้มไอตั๋วอะคุ้มแต่ไอเพชรอะไม่คุ้ม
<chuckles> หมดตูด
<laughs> เป็นการเผาหกร้อยที่รวดเร็วมาก เดี๋ยวเช็คกบเช็คกบ
หกร้อยหกร้อยเก็บมากี่เดือนวะน่ะ
ดูกบดูกบดูกบ
เดือนเดือนกว่า เชี่ย
กอดอก ดูกบแล้วกอดอก
โอ้แม็ก
อืม กบสี่ตัวเองพี่
แม็กเลย เฮ้ยอย่างงี้ก็ปั้นแม็กโชว์เลยดิ
เฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
เอ้ย ไม่ได้นี่หว่ายังยังไม่ได้เก็บไอ้จุติ
เฮ้ย ผมมีดองเยอะผมบอกเลย
เอ้ยจริงอ่ะไม่เคยดองจุติเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวปั้น เอาเป็นร่าง ธรรมดาแม็กไปก่อน ทำไมบวกน้อยจังอ่ะ วันนี้วันนี้วันอะไร วันจันทร์แล้วเหรอ
แล้วมันมันจันทร์แล้ว
โอ้อะเดี๋ยวผม ขอพักเบรกไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวจัดทีมขึ้นทีมให้ทุกคนรู้ เฮ้ย ผมได้แล้วนะอะไรเงี้ย
โคตรตึงอ่ะพี่ร้อยตั๋วเอง
อยู่แล้วครับ จริง
โอ้ยทำไมไม่ไม่ม่วงเลยพี่
ๆไม่ม่วงเพราะ
ทำไมดาวไม่ม่วงเลย
เพราะมันยังไม่ใช่ร่าง hyper ยังไงล่ะ